ก็จะเป็นขั้นตอนการถอด นะครับมู่เล่นะครับเนี่ยครับ บล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับเนี่ยผมสวมคันครับแล้วอันนี้ก็บล็อกด้ามยาวนะครับอันนี้ ให้ดูข้างใต้นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะ หาเชือกมามัดตัวนี้ครับติดกับคานหน้านะครับ เพื่อ จะที่ จะเอามู่เล่ออกนะครับจะทำการ สตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อขันมู่เล่ออกถ้าเราขันอย่างนี้หมุนตามนะครับมู่เล่หมุนตาม นะครับ ก็จะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับ เนี่ยเนี่ยรูบล็อกนะครับ เดี๋ยวผมเอาเชือกมัดก่อน นะครับ นะครับนี่ก็มัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำการสตาร์ทเครื่องกันนะครับ นะครับก็ ออกนะครับ เดี๋ยวหมุนออกนะครับออกมาแล้วสุดยอด นะครับ ทำการโดยการสตาร์ทเครื่องนะครับอันนี้ผมกำลัง หมุนเอา เอาตัวออกตัว ยึดมู่เล่นะครับ เนี่ย ผมสตาร์ทไปสองทีนะครับนี่ครับ ออกมาแล้วฟืบนี่นะครับ นี่ เดี๋ยวมาทำการดึงมู่เล่ออกนะครับนี่นี่ออกมาละวางก่อน นี่ครับเป็นตัวแบบนี้ ก็ก็ แต่มู่เล่แน่นมาก เดี๋ยวต้องหาอะไรช่วยงัดนะครับ สรุปงัดไม่ออกนะครับเดี๋ยวหาเครื่องมือช่วยงัดนะครับติดตาม อี พี ที่สองนะครับ